สวัสดีครับ Jewelry Showcase ครับคุณนกกิรดาและผมปฐมสวัสดิ์เมืองครับ
สวัสดีคุณปฐมค่ะ
สวัสดีคุณนกครับ
คมบังวะค่ะ
คอมังวะ อ่า
ค่ะ
คอนิจิวะ คอมังวะอ่ะก็ใช่ไงครับทักทายแต่ละเวลา
อ๋อคุณนิชิวะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมชมช่วงไหนไง
อ๋อโอเคโอเค
โอไฮโอโกไซมัสด้วย
อืม
อาจจะชมช่วงเช้า
คุณน่ะ มาเป็นชุดเลยเมื่อกี้คุณอะไรนะคมบังวะดิฉันนึกว่าชิกุวะ ชิกุวะปลาหมึกหลอดอะ
โอ้ยไม่ใช่แล้วมั้ง
หูดิฉันยิ่งไม่กระดิกอยู่คุณผู้ชมหลายท่านจะแบบอะไรคุณปฐมกับคุณนกพูดอะไร
ทำไมอ่ะ น้ำในหูไม่เท่ากันแล้วเวียนหัวไหม
ไม่ใช่ไม่เวียน
อ๋อ โอเค
ไปญี่ปุ่นมาไง
ใช่พักร้อนพักร้อน
หนีไปเที่ยวกับคุณอเล็กสองคน
ไม่เราเก็บเก็บวันหยุดไงเก็บวันหยุดแบบที่เราไม่ได้พักในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็มีเนี่ยก็ยาวเลยทีเดียว
แหมเมาส์มอยเนาะ
เมามอย
เก็บวันหยุดบ้างวันอะไรบ้างตัวเองก็ไปได้ตลอดเถอะ
เออ อ่าหมายอุตส่าห์มีของฝากมายังมาเหน็บแนมอีก เอ้าก็ให้แล้ว <laughs> ไม่เอาคืนหรอกให้แล้วไม่เอาคืนให้แล้วไม่เอาคืนนะ
เดี๋ยวมาเอาคืนนะ คิดแคทรสเมลอนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะจากฮอกไกโด
ใช่อะ ถูกต้องคิด
ทำไมต้องจากฮอกไกโดอ่ะ
ไม่ตอนนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยคิดแคทเองเนี่ยเขาจะเขาเรียกอะไรจะพยายามนำผลไม้หรืออะไรที่แต่ละเมืองที่ดังๆเนี่ยมาทำเป็นรสชาติต่างๆมีมะม่วงด้วยแต่หาไม่เจอกล้วยสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
อื ม เออ อ๋อถึงว่าเขาเขียนว่าฮอกไกโดเมลอน
ครับ ใช่ อืม
เออกล้องจะซูมมั่งก็ได้นะคะนะคะทำงานมั่งก็ได้เพราะว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นนะคะกล้องซูมเลยค่ะได้ได้
นี่ไง
นะคะเอ
นี่ฮอกไกโดเมลอน
อ เออเขาเขียนตรงนี้เลยฮอกไกโดเมลอนอุ้ยรสจังเลยเมืองเมืองไทยไม่มีขายใช่ไหม
ใช่ คือ เมืองไทยมีแต่แต่ก่อนไม่มีตอนนี้มีชาเขียวอย่างเดียว
อ๋อมีชาเขียวอย่างเดียวใช่ใช่
มีชาเขียวแล้วคิทแคทต้นตำรับ ที่เป็นแบบช็อกโกแลตอะไรเงี้ยสีแดงๆอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเขาก็จะทำที่เฉพาะที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮอกไกโดละแวกนั้นอ่านะคะเอาแค่นี้นะคะเพราะว่า
เออ ญี่ปุ่นใช่ฮอกไกโด อ่า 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 ไม่ได้โฆษณาใช่ไหม
คิดแคทไม่ได้โฆษณานะคะเราให้แค่นี้พอ
เป็นกิมมิคกิมมิคให้คุณนกแบบกินเพราะว่าหกสิบสี่แคลอรี่นะเดี๋ยวกลัวอ้วนไงกินน้อยๆพอ
<laughs> กิมมิกอ่า ค่ะ
นะเดี๋ยวอยากกินเยอะเดี๋ยวอ้วน
เอาที่ไหนมาอ้วนเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่ากินเยอะๆหน่อยกินเยอะๆหน่อยอ้วนแบบผอมไม่ไม่ไม่อวบเลยน้ำนวลไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นางแบบไงนางแบบก็ต้องไซส์แบบนี้หรือว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนด์แล้วปัจจุบันนางนางแบบต้องอวบ
อืม ไม่ได้ไม่ได้นางแบบเราต้องหุ่นรูปร่างดีเดี๋ยวนี้เทรนด์เข้ามานี่ต้องมีกล้ามนะคุณปฐม
อืม อ๋อ
ต้องออกกำลังกายเลยต้องแบบมัดกล้ามต้องมี
มัดกล้าม
muscle ต้องมีแบบว่าแบบมวลกล้ามเนื้อ
แล้วมันไปออกกำลังกายกับแฟนนะ
จะมาแบบว่าผอมๆไม่ได้ก็กำลังจะไปอยู่เนี่ย
<laughs> เห็นแฟนแบบเป็นกล้ามแบบโหแบบ
กำลังมีความเลย
เต็มที่เลยอะนะไปตาม ไอ จี คุณนกหรือว่า Facebook คุณนกได้ก็จะมี
ว่าโสดอยู่
<laughs> อะไรโสดออกสื่อซะขนาดนั้น
ดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าสุขภาพนะเทรนด์สุขภาพคนก็กำลังรักษา
ครับ เนาะ
รูปร่างต่างๆใช่ไหมสิ่งสำคัญ
ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพื่ออายุที่ยืนยาวในอนาคตต้องดูแลสุขภาพแหละผมว่า
อืม ใช่ค่ะนะคะแล้วก็สังขารมีสังขารเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้อง stable นิดนึงใช่ไหมยืดระยะเวลาการใช้นี่คุณอเล็กชอบพูดกับดิฉันนะตอนนั้นนะมันบอกว่าดิฉันนะใช้สังขารมาแบบว่าเปลืองมาก
ใช่ใช่อืม ว่า เออ
ดิฉันก็ตกใจตายแล้วคุณอเล็กทำไมบอกว่าดิฉันใช้สังขารเปลือง
เออ กายหยาบนี่เริ่มใจนั่นแหละ <laughs> กายหยาบเริ่มจะมาลายต้องคลายตะขาบออกมา
ดิฉันบอกเอ๊ะดิฉันก็ไม่ได้เปลืองอะไรกับชายหนุ่มนะคะเพราะสมองเราคิดไปทางนั้นจริงๆแล้วคำว่าสังขารเปลืองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยใช้ร่างกายมาเยอะไงนะยิ่งคนต่างจังหวัดต่างจังหวัดบางทีแค่ขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดนี่ก็คือใช้สังขารเปลืองแล้วนะ
<laughs> ครับ ครับ อ่าใช่หน้าไหม้ไงอืม
อ่าหน้าไหม้ฝ้าเฟออะไรบางคนผัดกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางทีแบบกลิ่นเกินสูดควันพิษอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
ใช่ อืม ครับ อืม
บำรุงสุขภาพกันบ้างนะคะแน่นอนที่สุดอยากจะสวยออกมาจากข้างนอกบางคนบอกว่าใส่เครื่องประดับแล้วเนี่ยทำไมฉันใส่กับคนนั้นใส่เนี่ยถึงถึงไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง อ่า
ทำไมคนนั้นเขาใส่แล้วแบบอุ้ยใส่อะไรก็สวยไปหมดเพราะต้องดูแลร่างกายด้วยค่ะคุณผู้ชม
เขาเรียกว่าดูแลครบรอบด้าน
ครบถูกต้อง
นะฮะนอกจากเครื่องประดับประดับบนร่างกายที่สวยงามแล้วร่างกายก็ต้องพร้อมรับกับเครื่องประดับให้มันสวยงามควบคู่กันถูกไหม
อืม ถูกต้องถูกต้องคอลลาเจนไงคอลลาเจน
ครับ คอลลาเจนแน่นอนเนี่ยเพราะว่ายิ่งอายุมาก
อืม ใช่ค่ะ
คอลลาเจนลดหายไปก็ต้องเพิ่มนะเพื่อให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งนะคอลลาเจนมีน้ำมีนวล
ใช่ค่ะเวลาใส่แหวนนะคะคุณผู้ชมนะนิ้วก็จะมาเหี่ยวเหี่ยวนี่ก็จะไม่ค่อยดีนะคะเติมคอลลาเจนกันหน่อยนะคะ
เออ ใช่ ครับ
เอาล่ะสัปดาห์นี้นะคะต้องบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้มีแหวนสวยๆที่แบบว่าอาระอร่ามมาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของด้วยนะคะไปชมภาพกันเลยนะคะ
<laughs> ครับ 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 นะ ชิ้นแรกชิ้นแรกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพลอยเม็ดกลางสีชมพูสวยเลยครับแม้วันนี้เลือกสีสวยนะนวลชมพูจริงๆ
ค่ะ อืม
Rose Quartz
โอ้อันนี้ชมพูค่ะ
นะ Rose Quartz เป็นหลังเบี้ยประมาณเท่าไหร่ สามจุดห้าศูนย์ กะรัตสวยนะผมว่าแบบ ดูนวลอะ
ค่ะ
นะดูแบบมีน้ำมีนวลจริงๆเลยครับ
ไทยไทยนะ
อืมมีความเป็นไทย
ดิฉัน ค่ะดิฉันนึกถึงสังวาลสะพายแล่งอ่ะ
อ๋อครับ
อ่าจะเป็นรูปแบบนี้เป็นดอกเป็นดอกเป็นดอกแต่อันนี้เราเอาดอกของสังวาลสะพายแล่งเนี่ยมาทำเป็นแหวน
ครับ ครับ
อ่านะคะสวยงามทีเดียวสังวาลในสมัยก่อนนะที่เป็นดอกเป็นดอกเป็นดอกไอ้ตรงกลางเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะเม็ดยอดเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหลายสีหลายสันเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะโชว์พลอยใช่ไหมเอาง่ายๆนะหนังจากจากวงวงหรือใครที่ใส่ชุดไทยนะที่เราไปเช่าชุดไทยต่างๆนะก็จะมีเครื่องประดับที่เป็น
ครับ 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 ครับ
costume jewelry จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
costume jewelry เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก jewelry จริงๆนะ
ใช่
jewelry fine jewelry ที่ที่เขา ใส่กัน
ครับ
ในในอดีตสำหรับชนชั้นสูงนั่นแหละนะคะแต่เพียงแต่ว่าพอพอเราเป็นเป็น
ครับ
คนปุถุชนทั่วไป
ครับ
นะคะจะใส่บ้างเนี่ยบางทีราคาสูงก็เลยจะจำเป็นที่จะต้องมี
เนาะ
costume jewelry
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันค่ะวันนี้ Jewelry Channel ของเรานำเสนอคุณผู้ชมทุกชิ้นเป็น fine jewelry เป็น high jewelry ทั้งหมด
ครับ
นะคะเราก็นำเอาสิ่งที่ เจ้าขุนมูลนายในอดีตค่ะได้สวมใส่วันนี้ค่ะพวกเราทุกท่านนะคะพวกเราทุกคนเลยก็สามารถที่จะได้สวมใส่นะคะแหวนที่ออกแบบดีไซน์มาแบบวิจิตรงดงามเลยค่ะนะคะ
นี่เนาะ
เม็ดยอดตรงกลางนะคะสวยงามกับโรสควอตซ์คุณผู้ชมสีชมพูสวยมาก
ใช่ครับ สีแบบสม่ำเสมอด้วยนะครับชมพูแบบสวยงามแล้วก็มีความเป็นไทยตรงที่ลายที่ประดับด้วยโกเมนนะที่คุณนกบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจำนวนหลายเม็ดเลยแล้วก็มีเซียมอนสีขาวครับล้อมอยู่เบ็ดเสร็จแล้วน้ำหนักพลอยกับเซียมอนรวมกันถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้าจุดศูนย์สาม กะรัต
อื
อันนี้แสดงถึงความเป็นความเป็นไทยแบบดั้งเดิม
ม ใช่ค่ะ
คือยุคทุกสมัยผมว่าลักษณะแหวนแบบนี้เนี่ยก็จะชื่นชอบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นกลิ่นอายของความเป็นไทยที่ชื่นชอบแบบนี้เนาะ
ถูกต้องนะคะรูปแบบนะคะอันนี้คุณผู้ชมนะสังเกตนะคะบริเวณที่เป็นตัวเรือนด้านข้างนะคะคุณผู้ชมจะเห็นลักษณะที่เป็นทรงหยดน้ำรูปทรงหยดน้ำแล้วก็ล้อมนะคะอันนี้สมัยก่อนเนี่ยรูปแบบแบบนี้เนี่ยดังมากๆดังถึงขั้นที่คุณผู้ชมสังเกตนะย้อนกลับไปที่มงกุฎนางสาวไทยนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า Jewelry Channel ของเราก็มีหนึ่งครั้งนะที่เราได้สนับสนุนมงกุฎนางสาวไทยนะคะใช่ไหมแล้วย้อนไปตั้งแต่หลายๆปีตั้งแต่ยุคของคุณออนอนงปัญญาวงศ์ก็ดีนะคุณบุ๋มปนัดดาอะไรต่างๆนะคะ
ใช่ ครับครับ
คุณผู้ชมจะเห็นลักษณะของมงกุฎนะคะนางสาวไทยจะมีรูปแบบเอกลักษณ์นะคะ
ครับ
ของการที่เป็นเป็นเป็นตุ้มทรงหยดน้ำลักษณะแบบนี้แล้วก็ล้อมนะคะ
อืม แล้วก็มีแบบเป็นช่อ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 ไปใช่ไหมฮะ
สวยงาม อืม
เรียงกัน
ใช่เลยค่ะใช่เลย
สวยจริง
นะคะก็แสดงว่าแหวนวงนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมานะคะแล้วก็เวลาคุณผู้ชมสวมใส่เนี่ยนอกจากความงามนะคะของโรสควอตซ์เม็ดใหญ่ๆที่อยู่ตรงกลางนะคะ
ครับ
สามจุดห้า กะรัตคุณผู้ชมจะได้กลิ่นอายของความเป็นไทยที่ดูไฮโซ
ถูกต้อง
นะ
น่าสนใจมากๆนะครับใครชอบแหวนวงนี้เนี่ยรับรหัสไปเลย
อืม
สี่ห้าศูนย์สี่แปด ครับ สี่ห้าศูนย์สี่แปด จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทความเป็นไทยอยู่ในราคาเพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกับ rose quartz สวยๆ สามจุดห้าศูนย์ กะรัตน้ำปูนใสของผมครับ rose quartz สวยๆนี่
น้ำปูนใสของคุณปฐมเนี่ย
นี่ ใช่แล้วครับ
อุ้ยตายตายราคา สามพันเก้าร้อย นะฮะ
ใช่ครับ
เบาๆบางๆเท่านี้เอง
อืมแบ่งชำระสามเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช
สามเดือน่ได้ด้วยนะฮะสวยงาม
นะคะ สวยงามคุณผู้ชมดูสิคะ
ดูสิ พอมาอีกมุมหนึ่งครับความใสของ rose quartz ก็เห็น
ค่ะ
ชัดเจนเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นสีชมพูอันนี้แสงเข้าเข้ามาเนี่ยให้เห็นความใส ของ rose quartz นะครับดูสิมุมหนึ่งก็สีชมพูน้ำปูนใส
อื ม
แหม
ทำไมเขาเรียกว่าน้ำปูนใสคะทั้งๆที่มันสีชมพู
คือเวลาปูนสีสีชมพูใช่ไหมครับมันตกตะกอนลงไปเนี่ยน้ำที่ลอยขึ้นมามันจะใสไง
อ๋อโอเค
นะก็เลยเรียกน้ำปูนใส
ค่ะค่ะ ค่ะจริงๆปูนชมพูใช่ไหมแต่เอาไปแกว่งแกว่งเสร็จแล้วเนี่ยให้ตกตะกอนก่อนแล้วน้ำก็เป็นใสอ๋อโอเค
ใช่ครับ ใช่ มันก็เลยใส เดี๋ยวเดี๋ยวเธอบอกว่าไปเอาน้ำน้ำปูนมาเดี๋ยวเขาไปควักที่ปูนมาหมดก็เลยบอกเอาน้ำปูนใสคือตักเฉพาะด้านบ่นเฉยๆครับ
ควักปูนนะฮะ ใช ใช่ คนสมัยก่อนนี่เขาเก๋เนาะเวลาเขาเขาเขามีเทคโนโลยีของน้ำด่างรู้จักน้ำด่างมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ ครับ ครับ
จริงๆเอ่อเขาต้องการทำให้น้ำเป็นด่างใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่ใช่
ก็เลยเอาเอาเอาปูนเนี่ยมา
ถูกต้อง
มาผสมกับน้ำแล้วรอให้ตกตะกอน
ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับใช่
เออนะดีแต่ตอนนี้มีคลอโรฟิลไง
ใช่ใช่เออ
อืมนะคะ
ก็ทานทุกเช้าอยู่นะ
ก็ก็ทานทุกเช้าดีนะคะก็คล้ายน้ำอ่า
<laughs> ดูผิวสิฮะอันนี้
ค่ะใส
ไม่อย่าถามอายุนะว่าเท่าไหร่แต่แบบ
ใสเลย
หน้ายังอ่อนอยู่
นะคะ ใช่ใช่นะคะอ่าอีกสองปีก็หกสิบแล้วยังหน้าเด็กอยู่เลยนะคะ
ก็กินตะขาบไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ
ว้าวนะคะ อันนี้เป็นคุณปู่ปฐมนะคะเป็นสู้กันกับคุณยายวรนาถนะคะโอเคนอกเรื่องไปสักไกลนะคะชิ้นนี้ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่นกจะกลับมาใส่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะแต่บอกเลยว่าโอ้โหสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับเม็ดนี้สำหรับวงนี้คุณผู้ชมนะคะใส่แล้วไม่ผิดหวังสามารถใส่เป็นใช้เป็นแหวนติดนิ้วใส่ได้ทุกวันด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่ ครับ ใช่ ครับ ถูกต้อง
นะคะสำหรับวงนี้นะ
ครับ
อ่า
นี่มาดูชิ้นที่สองครับ อันนี้เป็นแหวนแบบในอุดมคติ
ค่ะ
คือชูเม็ดยอดนะ เม็ดยอดแบบเด่นๆ กับซิทรินนะครับ สีเหลืองอร่ามเลย ซิทรินเองเนี่ยเป็นพลอยที่อยู่ในตระกูลควอตซ์ซึ่งให้สีเหลืองอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้เราจะเห็นเฉดสีของซิทรินเนี่ยมีหลายเฉด มีแบบว่า light บ้าง dark บ้างนะครับ แล้วก็แบบเหลืองอร่ามแบบนี้ หนักถึง สามจุดแปดเจ็ด กะรัต แล้วก็มีเซียมอนประกบด้านข้างที่เป็นกลม สอง เม็ด แล้วก็ฝังแบบ channel setting ที่บ่าแหวนอยู่ นี่นะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วอันนี้ ซิทรินสวยมาก สวยจริงๆครับ สีเหลืองอร่าม แล้วก็ใช้เตยทั้งหมด หก เตยในการยึดเกาะเม็ดยอด จริงๆเตยก็เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มความสวยงามของของแหวนด้วยนะครับ
อืม
ที่ทำให้แหวนดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็ดูมีความสมมาตรด้วย วงนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะแบบมาตรฐานชูเม็ดยอดที่หลายคนชอบ
จริงๆ ถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะ อนุมานขนาดของเขาได้ไม่ไม่ไม่ดีนักนะแต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าซิทรีนเม็ดนี้สวยและใหญ่จริงๆนะคะสวยและใหญ่จริงๆขนาดใหญ่ถึงเกือบ
ครับ ครับ สามจุดแปดเจ็ด
ใช่เกือบสี่กะรัตแน่
ครับ
นะคะเม็ดใหญ่มากแล้วคุณผู้ชมได้ไปแหวนไปหนึ่งวงเนี่ยเวลาได้พลอยเม็ดใหญ่ๆเนี่ยมันมันคุ้มค่านะ นะคะมันคุ้มค่ามากๆและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมดูประกายของเสียมอนที่ขนาบอยู่ข้างๆคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ถ้าอนุมานว่าเป็นเพชรนะคะธรรมชาติก็จะเป็นเพชรน้ำร้อยเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านข้างที่เอามาประกอบเนี่ยนะเป็นซิทรีนที่ประดับด้วยประกายเพชรที่แบบโอ้โหแสงวูบวาบดีมากๆแล้วก็ใสแบบดี
ครับ ครับ
exceptional white จริงๆคุณผู้ชม
ใช่ครับ
นะคะดูสิคะว่าขับ
โอ้โห
แบบเขาขับแบบเซียมอนนะคะเขาขับซิทรีนขึ้นมาแบบโอ้โหสุดๆเลยค่ะ
เนาะ
นะคะ
เหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นสปอตไลท์ไง
ใช
อ่าส่อ่งสว่างด้านข้างเพื่อชูให้เม็ดยอดดูเด่นมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะแบบเด่นเลย วงนี้นี่บอกว่าเขาเรียกว่าแหวน เหมือนกับแหวนที่คนใช้เม็ดยอดประมาณ สาม ห้ากะรัตแหวนมั่นแหวนอะไรเงี้ยที่เม็ดใหญ่ๆ
อืมใช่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 
นะ บรรดาพวกที่มีเงินอะไรเงี้ยก็ใส่แบบเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ สวยงามแล้วก็ราคาดีด้วยครับชิ้นนี้ได้ซิทรินเกือบสี่กะรัตนะครับ สี่ห้าเจ็ดสองหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดสองหนึ่ง จาก ห้าพันเก้าร้อย ชิ้นนี้เพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเนี่ย สามพันเก้าร้อย เอง
โอ้ยอะ
แบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนได้อีก
อะไรเนี่ย
สามพันเก้าร้อย นะฮะ เกือบสี่
นี่อยู่ใน ดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่ใน Showcase เหรอเนี่ย
อยู่ในรายการ รายการสด Showcase
เอองงไปหมดแล้วเนี่ยปกติ Showcase จะต้องแบบว่า คือนอกจากชิ้นใหญ่ๆที่นำเสนอคุณผู้ชมแล้วเนี่ยนะคะราคาก็มักจะแบบว่านะเขาก็ต้อง
ครับ
support กันคือ เอ่อ high quality นะคะก็ high price แต่วันนี้คุณผู้ชมดูค่ะ
ครับ
high quality นะคะแต่
High quality
low price มากเอาพูดกันตรงไปตรงมานะ
ใช่ ถูกต้อง
สามพันเก้าร้อย กับเม็ดใหญ่ๆขนาดนี้คุณผู้ชม
เวลาท่านผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของราคาเป็นปัจจัยหนึ่ง แต่เรื่องที่สำคัญคือคุณภาพที่ได้ไป
คุณภาพค่ะคุณภาพ
นะคุณภาพที่ได้ไปพลอยที่เราคัดแบบเฉดที่เราต้องการเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สองเนี่ยบริการจัดส่งฟรี ทั่วประเทศไทยผ่าน
อืม ค่ะ
ดี เอช แอลปัจจุบัน
ดีเอชแอล
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไซส์ได้ฟรีทุกไซส์เลยที่ท่านผู้ชมต้องการสวมใส่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวเรือนได้ฟรี
อืม
มีการรับประกันความพึงพอใจเนี่ยทุกอย่างนี้เบ็ดเสร็จในราคา สามพันเก้าร้อย บาท คือคุ้มมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเวลาท่านผู้ชมชมผ่านช่อง Jewelry Channel หรือว่าซื้อสินค้าเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่แบบว่าพิเศษอยู่ตลอด
ใช
เพราะว่าท่านผู้ชมถ้ารักเครื่องประดับเนี่ยแล้วก็ซื้อสินค้าจาก
่
Jewelry Channel เนี่ยจะโชคดีมาก
ให้คุณผู้ชมดูขนาด
นะครับโชคดีเลย ดูสิฮะ
ดูค่ะไม่เล็กเลยนะคะ
เนาะ
คุณผู้ชมคะ โอ้โห ขนาดใหญ่มาก เกือบสี่กะรัตนะคะสำหรับซิทรีนนะคะ
ใช่ครับ
สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับแหวนวงนี้นะคะน้ำงามจริงๆนะคะแล้วเซียมอนประกายเพชรน้ำร้อยโอ้โห
ครับ ครับ ครับ
เสริมศักดิ์เสริมสีดีมาก
ใช่แล้ว
นะคะนี่คือชิ้นที่สองคุณผู้ชมไปต่อชิ้นที่สามกันดีกว่า
ครับ ครับ
นะคะอ่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะกลับมานะคะวนกลับมาชิ้นที่หนึ่งกับสอง
นี่
สามมาแล้วค่ะ
สามมาแล้วนะครับ แบบรวม รวมสีนะครับ เป็นพลอย
ค่ะ
multicolor ซึ่งใช้สีสันสวยสดใส มีทั้ง amethyst ครับ สีม่วง Swiss Blue Topaz สีฟ้าเข้ม ซิทรีน สีเหลืองนะครับ
ค่ะ
มี peridot สีเขียวโกเมน
อืม
สีแดง
ค่ะ
แดงแก่ก่ำเนี่ยนะครับ chrome diopside นะครับ
ค่ะ
เขียวเข้ม
อ๋อหกเม็ดเลย
peridot นี่เขียวอ่อนเจ็ด
นี่ อยู่ทางด้านบน
เจ็ดสี นะ
อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ นกเข้าใจละ คือเขาก็จะมี เอ่อ เอ่อ อะไรนะ มี มี amethyst ใช่ไหมอยู่ด้านล่างนะคะ
ใช่
เป็นรูปหยดน้ำแต่ว่าจะมี
ครับ
amethyst อยู่ทางด้านบนเม็ดเล็กๆนะ สับหว่างอยู่ทางด้านบนแซมอยู่ด้วย
ใช่อีกนิดเล็กน้อย
อ่า แล้วก็ blue topaz อยู่ด้านบนใช่ไหมคะเม็ดใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ด้านล่างก็มีมุมขวาล่างคุณผู้ชมเห็นไหม่ฮะ
ใช
อ่า นะ แล้วมีซิทรีนด้วยด้านขวาใช่ไหม
เม็ดใหญ่ขวา
ส่วนด้านซ้ายล่างก็จะมีซิทรีนเม็ดเล็กด้วย
ซิทรินใช่ ครับ
นะคะ เพอริดอตนะคะ อยู่ทางด้านซ้าย เพอริดอตจะอยู่ทางด้านขวาบนด้วยเม็ดเล็ก
บนถูกต้อง
อ่า นะคะ อุ้ยสวยงามจริงๆ
แล้วก็แซมด้วยโครมดับไซต์นะครับสีเขียวแบบ เขียวเขียวแบบน้ำเขียวอะ
ค่ะค่ะ มิรินดา
<laughs> เขียวมาก
วันหลังคุณต้องขายโฆษณาแล้วดิฉันว่า
ทำไมฮะ
ก็เมื่อกี้ก็โฆษณาคิดแคท ตอนนี้ก็โฆษณามิรินดานะฮะ
<laughs>
เออ เออ เหมือนเขียวมิรินดาเนาะ
เนาะ ใช่
ใช่ นะคะ
เนาะ
สวยงามมาก
สวยมาก
และแน่นอนที่สุดค่ะ คุณผู้ชมคะ แดงแก่ก่ำโกเมนเอก หก เม็ดด้วยกัน
ครับ
นะคะ หก เม็ดด้วยกัน แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ทำให้แหวนวงนี้ดูหน้าใหญ่อลังการ
ใช่แล้วครับ
นะคะ น้ำหนักรวมของเขาค่ะ
ห้าจุดเจ็ดแปด
ฮะ
ห้าจุดเจ็ดแปด กะรัตนะครับยี่สิบเม็ดกับเจ็ดชนิดพลอยกรอบเพชรเจ็ดสีไงนะฮะ
อืม เจ็ดสี เจ็ดแสง
ปกติ หกพันเก้าร้อย นะครับชิ้นนี้รหัสสี่ห้าสองเก้าเก้า
ค่ะ
ครับ สี่ห้าสองเก้าเก้า เพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นโอ้กับพลอยที่สีเข้มๆแล้วก็สีสดมากๆต้องบอกว่าบางทีเนี่ยพลอยอย่างที่ผมบอกครับแต่ละชนิดเนี่ยเขามีเฉดสีของเขาอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะได้ทั้งสีเข้มแล้วก็ความฉ่ำสี
อืม
นะครับความฉ่ำสีนี่มาหมดเลย นี่
ฉ่ำสี
ใช่ นะฮะความฉ่ำสีคือแบบมัน
ค่ะ
อิ่มอะสีมันอิ่มมากๆนะครับ
ค่ะ สวยมากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
แล้วก็เหลี่ยมต่างๆเวลาวาง นะคะ คุณผู้ชม
อันนี้ก็มีความเป็นไทยเหมือนกันนะชิ้นนี้
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ลวดลายยังได้อยู่
โอ้โห ฉ่ำสีใช่ไหม
ฉ่ำสี นะครับฉ่ำสี
สับแสงนะคะ
<laughs> นะฮะ
ดีทีเดียวเชียวล่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ นะคะ ฉ่ำสี
<laughs> ครับ
สี่พันเก้าร้อย นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็วงนี้ขออนุญาตหมุนให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
นี่
นี่ค่ะ
มีรองลายด้วยครับ
อ่า
แบบรูปทรงเดียวกับพลอยการฝังพลอย
ใช
ตัว่เรือนเงินนี่ครับเปลี่ยนสีตัวเรือนได้ฟรีอยู่แล้ว วันนี้เราชุบเป็นสีทองให้เกิดความสวยงามแบบงานดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
ด้วยความเป็นไทยหน่อย
อันนี้ลอง
โอ
อ่า
้
เห็นไหมฮะ สวยงาม
สวยสวย สวยมาก
นะคะ
สวยจริงๆครับ
สวยงามทีเดียว นะคะ เดี๋ยวไปไล่ดู สาม ชิ้นในสตูดิโอแบบเร็วๆอ่ะชิ้นละสักสิบวิอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเราก็สรุปกันนะคะ
อ่า เร็ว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  ทันไหม <laughs> เอาไปดูชิ้นแรกนะครับในสตูดิโอที่ประดับด้วย
ค่ะ
rose quartz แล้วก็โกเมนและเซียมอนครับ รหัส สี่ห้าศูนย์สี่แปด ครับ สี่ห้าศูนย์สี่แปด ชิ้นนี้ปกติ ห้าพันเก้าร้อย ราคาพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อย บาท อันนี้ยังกลิ่นอายของความเป็นไทยได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ ไปดูชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สองเป็นซิทรินนะครับ ซึ่งประดับด้วยซิทริน สามจุดแปดเจ็ด กะรัต นี่ฮะ แล้วก็มีเซียมอนอีกประมาณ หนึ่ง กะรัตนิดๆ รหัส สี่ห้าเจ็ดสองหนึ่ง ครับ ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วงนี้ สามพันเก้าร้อย บาท ตัวเรือนเงินชุบทองให้เป็นสีตัวเรือนได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ ส่วนชิ้นที่สามเป็นพลอยรวมสีเป็น multicolor นะครับ สี่ห้าสองเก้าเก้า สี่ห้าสองเก้าเก้า ปกติ หกพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท ตัวเรือนเงินเปลี่ยนสีตัวเรือนได้ฟรีนะครับ แล้วก็ไซส์แหวนทำได้ฟรีด้วยครับท่านผู้ชมฮะ นี่ ไปดูที่คุณนกครับ สวมใส่ในมุมมองที่อยู่บนนิ้วอย่างเป็นที่อู้สวย
โอ้ยตายละสวยมาก
สวยมากอืม
คลาสสิกมากคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ดูเป็นไทย ดูอ่อนหวาน
ครับ
ดูทรงพลังอำนาจ
เออ
นะ
ใช่ใช่
เออ มันอวนกันอยู่ข้างในไปหมดเลย คุณผู้ชม แล้วแหวนวงนี้เนี่ย เหมาะจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะใส่เป็นแหวนที่ใส่ในชีวิตประจำวันทุกวันทุกวันทุกวันก็เหมาะเลย
ครับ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  เหมาะ
นะคะ ยิ่งใครที่เป็นคนที่นะเอ่อชื่นชอบแล้วก็ถูกโฉลกถูกชะตาบางคนเขาจะมีนะคือคือไม่ได้เกี่ยวกับว่าดวงจะเหมาะกับอันนู้นนี้คือบางทีบางทีเราอะเราเองอะเป็นคนชื่นชอบ
ครับ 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 ครับ
เหมือนสมมติชอบสีแดงชอบสีเขียวชอบสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาราศีอะไรนะแต่ว่ามีมีความรู้สึกว่าชอบอะใครที่ชอบนะคะ
อืม <coughs> ครับ
โรสควอตอัญมณีที่แบบว่าเป็นเป็นสีชมพูละมุน
ครับ
นะคะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีนะจะกลุ่มคนที่ชอบลักษณะของการเจียระไนหลังเบี้ย
ครับ
นะคะดูมนมนนะคะอ่านกเองคนหนึ่งก็เป็นคนที่ชอบชอบอ่า
ความละมุนนีเหรอฮะ
ละมุนีนะคะหลังเบี้ยนะคะ
อ๋อ <laughs> ครับ
อ่าเป็นลักษณะของการเจียระไนหลังเบี้ย
ครับ
แล้วถ้าเกิดยิ่งเม็ดใหญ่ด้วยเนี่ยจะชอบมากเลย
ครับ
นะเพราะว่าเวลาเราใส่พลอยเราจะชอบชอบเน้นขนาดด้วยไง
ใช่
เอออันเนี้ยคุณผู้ชมดูแบบอิ่มไงเออเราก็จะดูแบบอิ่มมากเราก็ดูแบบละมุน
อิ่ม ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะคะ ละมุนนีนะคะ
ละมุนีสวยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีความเป็นไทย แล้วก็
อืม
งานแบบดั้งเดิม ผมว่าหลายคนชอบแบบนี้นะ นะครับ ชอบของความวิจิตรของชิ้นงานแบบนี้ครับ และใส่แล้วดูดีมากๆ ดูอลังการ ดูครบถ้วนกระบวนความ แล้วก็ชอบความใส ความชมพูของ rose quartz ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงมากๆเลย feminine นะครับ พอชนิดนี้เขาบอกมาเปรียบเทียบถึงความเป็นผู้หญิงเลยนะครับ สี่ห้าศูนย์สี่แปด ครับ สามพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นนี่คือชิ้นแรกของเรานะครับที่
ค่ะ สวยมาก
เป็นความดั้งเดิม
ค่ะ ลองดูอันนี้โอ
มาดูคุณนายนิดนึงครั้บนี่นะ
ยดูสิคะ เม็ดใหญ่เห็นไหมล่ะนกบอกแล้ว เกือบสี่กะรัตคุณผู้ชมนะคะสำหรับซิทรีน นี่
เม็ดประมาณเท่าไหร่ สามจุดแปดเจ็ด เกือบสี่กะรัตแล้วจริงๆก็จะพูดสี่กะรัตก็ได้นะฮะ
ใช่เกือบสี่กะรัตค่ะนี่ค่ะ
ดูสิครับโอ้โห
เป๊ะเข้าไปเลยอ่ะ โอ้โห
แล้ว คือความสวยของซิทรินเนี่ยสีเหลืองเข้มอยู่แล้วเนี่ยเจอเซียมอนที่ นะครับน้ำร้อยเออ
โดดเด่งเด้ง เด้ง โดดเด่งเด่น
โดดเด่น <laughs> โดดเด่น
โดดเด่นเด้งเออ
ใช่ สปอตไลท์เข้าไปเลยฮะ
ค่ะ
สองฝั่งนะครับชูให้ซิทรินมีความโดดเด่นสวยงามแล้วก็อร่ามเลยนะครับและเป็นแหวนที่ชูเม็ดยอดจริงๆแหวนชูเม็ดยอดมีหลากหลายนะครับวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง ชนิดที่ผมว่าสวย ลงตัวด้วย
สวยมากเซียมอนข้างๆทำไมสวยเด็กแบบ
เด่นใช่ไหม
ดันให้ซิทรีนเด่นขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ดูสิขาวใสสวยมากคุณผู้ชม โอ้โหนี่เผลอๆนี่นะคนจะไม่ได้เตะตาเฉพาะซิทรีนเม็ดใหญ่นะคะ เขาจะเตะตาเซียมอนข้างๆด้วยนะ
ใช่ใช่ผมว่าอย่างนั้น
อุ้ยตายละสวยมากคุณผู้ชมเจ้าขา
ครับ
สวยจริงๆสำหรับเม็ดนี้ นะคะ
สี่ห้าเจ็ดสองหนึ่ง นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือน
ค่ะ ขออนุญาตไปต่ออีกชิ้นหนึ่งคุณผู้ชมนะคะชิ้นนี้
นี่อันนี้ก็มีความเป็นไทยอยู่เหมือนกันนะครับ
มีความเป็นไทยนะแบบนี้ใช่ไหมนี่แบบนี้นะ
เพราะว่าลายของเขานะลายแบบนี้ใช่ครับ
นะลวดลายใช่ไหมคะ อ่าเมื่อสักครู่นกให้คุณผู้ชมดูลองลายใช่ไหม
ครับ
อีกอันหนึ่งที่จะให้ดูนี่ เท่ไหม
นี่
อ่า เท่มากคุณผู้ชมดูตรงนี้ค่ะนี่
เออ ปกติเขาจะเป็นแบบว่าวงรีหรือวงกลมไปเลยนะฮะอันนี้แบบตัดนิดนึง
ใช่ ตัดนิดนึงเท่มาก
เหมือนตั้งได้
ใช่นะคะ
ดู
ขออนุญาตถอดนิดนึงแล้วพอใส่เข้ามาคุณผู้ชมค่ะ
โอ้
เท่เลย
สวยงามเลยครับรวมสีพลอยแบบนี้ผมว่าเป็น เป็นเป็นความสวยเหมือนกับเป็นถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการผสมพันธุ์ที่แบบว่าสุดยอดมากๆได้สีขนาดนี้
ผสมพันไม้
สมพันธุ์ไม้ใช่
ค่ะ
<laughs> ขออภัยนะต้องพูดได้ครบนะครับครับ
ค่ะเป็นการผสมพันไม้นะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะสวยมาก
สี่ห้าสองเก้าเก้านะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทจาก หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะสวยงามนะคะขออนุญาตคุณปฐมนกใส่
นะ นี่ ทวน
ทุกชิ้นได้ไหม
ได้ครับ
อย่างนี้ได้ไหมนะเออจะได้จะได้ดู คุณผู้ชมก็จะได้เห็นทุกทุกวง
ขอทวนนิดนึงนะครับปิดท้ายกันกับนิ้วชี้รหัส
นะคะ
สี่ห้าศูนย์สี่แปด Cross Quartz แล้วก็การเน็ตครับ สามพันเก้าร้อย บาทจาก ห้าพันเก้าร้อย ตัวเรือนเงินชุบทองนะครับเปลี่ยนสีตัวเรือนฟรีไซส์ฟรีชิ้นที่สองครับ เป็นซิทรินขนาด สามจุดแปดเจ็ด กะรัตและเซียมอนรหัส สี่ห้าเจ็ดสองหนึ่ง ปกติ ห้าพันเก้าร้อย ชิ้นนี้ สามพันเก้าร้อย บาท สุดท้าย นะครับ Multi Color สี่ห้าสองเก้าเก้า ปกติ หกพันเก้าร้อย ชนิด สี่พันเก้าร้อย บาท รวม ห้าจุดเจ็ดแปด กะรัต เจ็ด ชนิดพลอยครับ
สวยจริงๆทั้งสามวงเลยคุณผู้ชมนะคะก็เป็นอีกสามวงนะคะที่นำเสนอคุณผู้ชมในรายการ
ถูกต้อง ครับ ครับ
Showcase และอยากให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของทั้งสามวงเลยค่ะ
ฟังครับ
ค่ะวันนี้เวลาของ Showcase คุณปฐมและนกหมดแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักเครื่องประดับถ้าไม่อยากพลาดสินค้าและโปรโมชั่นแรงๆกับ Jewelry Channel กด Subscribe ตรงนี้สิครับ